วันนี้เราจะมาทดลอง LCD สามจุดห้า TFT module นะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นไมโครคอมพิวเตอร์เนี่ย บอร์ด Arduino แล้วก็สายเชื่อมต่อ แล้วก็ LCD สามจุดห้า TFT module ลักษณะของ TFT module ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ตัวนี้ เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ ขั้นตอนเขาก็บอกว่าเนี่ยเชื่อมต่อ Arduino กับ LCD เนี่ยเวลาเวลาเชื่อมต่อเนี่ย ก็ไอ้ดูนะว่าส่วนที่ จำนวนขาน้อยกว่าเนี่ยจะเห็นว่ามันขาน้อยกว่าด้านนี้ จะอยู่ด้านตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือขาน้อยกว่าด้านนี้ ก็ใส่ให้มันมันตรงกับตัวล่างสุด เนี่ยล่างสุด แล้วอันนี้ก็ตรงกับตัวล่างสุด แล้วก็กดเข้าไป เนี่ย เนี่ยก็จะสนิทพอดีแล้วตอนนี้ก็เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เนี่ย พอเชื่อมต่อตอนนี้เรายังไม่โปรแกรมอะไรเข้าไปมันก็จะว่างๆไม่มีอะไรนะ เอามาดูต่อมา เขาบอกว่า อ่า เลือก Arduino เป็น Arduino Uno อ่านี่นะ Arduino Uno นี่นะตรงนี้เลือกไว้แล้วแล้วก็พอร์ตสาม พอร์ตมากไอ้สูงสุดอ่ะก็คือพอร์ตสาม คอมสาม เสร็จเรียบร้อยแล้วบอกว่าให้ดึงตัวอย่างของโปรแกรมออกมาโดยเลือกเมนู ไฟล์แล้วก็ example แล้วก็ เอ็ม ซี ยู Fen นะ เอ็ม ซี ยู Fen แล้วก็ font example font โปรแกรมออกมานะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างโปรแกรม ในการแสดงฟอนต์ต่างๆอันนี้เขาบอกว่าให้ส่งไปที่ Arduino Uno เนี่ยก็กดลูกศรลูกศรเนี่ย อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่า หน้าจอเนี่ยหน้าจอ ก็จะแสดง ฟอนต์ออกมาฟอนต์ต่างๆออกมา มาดูต่อเขาให้ เมื่อการทดลองนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็บันทึกผลไปว่าได้อะไร จากนั้นมาดูการทดลองต่อไป เขาบอกว่าให้แก้โปรแกรมโดยลบส่วนอื่นที่ไม่ใช้ แล้วพิมพ์ชื่อนามสกุล แล้วก็เลขประจำตัวของตัวเองลงไป แล้วก็บันทึกผลการทดลอง ตอนนี้เราก็ต้องมานั่งแก้โปรแกรมนะ ก่อนที่จะแก้โปรแกรมก็มาดูก่อนว่า ไอ้โปรแกรมส่วนต่างๆมัน เอาไว้ทำอะไร ไอ้ส่วนข้างบนเนี้ยก็เป็น include ไหมก็คือ ไว้ดึง library จาก ดึง library มามาใช้อะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดึงฟอนต์มาใช้ ก็อยู่ใน library อ่ะอันนี้ก็ฟอนต์ ส่วนตัวนี้ก็คือกำหนดค่าสีต่างๆนะ ค่าสี พอเข้า Setup ไอ้ส่วนนี้ก็เป็น Serial Begin ก็คือ กำหนด ให้มันส่งค่าเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ เป็นการ อ่านค่า T อ่านค่า ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี ของ ที เอฟ ที ตัวเนี้ยก็คือหมายเลขของมันอ่ะ เอามาเก็บไว้ในชื่อ ไอ ดี นะ อันนี้มันก็เช็ค ไอ ดี ถ้า ไอ ดี มันเท่ากับ สาม ไอ ดี สาม มันก็จะเซตค่าใหม่ อันนี้มันอาจจะเป็นรุ่นของมัน ไอ ดี ก็คือรุ่นของมันว่ามันเป็นรุ่นอะไร แล้วก็ ที เอฟ ที begin ไอ ดี ก็คือให้มันเริ่มต้นทำงาน แล้วก็ set rotation ก็อันนี้ก็คือการหมุนอะว่ามันจะเริ่ม เริ่มแนวไหน อันนี้มันหมุนเลขศูนย์ก็คือแนวตั้งปกติ พอมันเข้า loop เข้า loop เนี่ย อันนี้มันก็จะเซตเป็น full screen แล้วก็ black ก็คือเป็นสีดำ เต็มหน้าจอนะ อันนี้มันก็จะเรียกฟังก์ชัน show message นะ x y อันนี้ก็คือข้อความแล้วก็ x y ก็คือเนี่ยยี่สิบก็คือ x สิบก็คือ y ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ของมันอะไซส์ว่าจะเอาฟอนต์ใหญ่แค่ไหน เนี่ยมันก็ปริ้นออกมาพิมพ์ออกมาที่หน้าจอเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยมัน ออกมาเป็นฟอนต์ แต่มันอาจจะตัวเล็กหน่อยนึงนะ ตอนนี้มันก็ปริ้นมาเรื่อยๆไหมพอพอมาถึงตรงนี้ set text color อันนี้ก็คือกำหนดสีของ text อ่ะ ให้เป็นสีแดงเนี่ยสีแดง แล้วก็ set text size size ก็คือสองขนาดเป็นเท่ากับสอง อันนี้ set color เอ้ set cursor ก็คือกำหนด cursor ไว้ที่ตำแหน่งศูนย์ถึงสอง สองอ่าตำแหน่งศูนย์ก็คือ x แล้วก็สอง สอง ศูนย์คือ y แล้วก็มัน print text ตัวนี้ออกมาเนี่ย เนี่ย พอมัน print text ออกมาเสร็จมันก็หน่วงเวลาหนึ่งวินาที แล้วก็จะเห็นว่ามัน set cursor ที่เดิมนะ set cursor ที่เดิมมันก็ปริ้นอันนี้ออกมา ก็คือมันเขียนตรงนี้เสร็จแล้วมันก็เขียนอันนี้ทับที่เดิมอ่ะ มันก็บอกว่าเขียนทับที่เดิมได้ แล้วก็หน่วงเวลาแล้วก็ อันนี้ก็ print print ต่อจาก อันเมื่อกี้ต่อลงมาเรื่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะ x y ก็เปลี่ยนตำแหน่งมาเรื่อยๆเปลี่ยน พอมาถึงตรงนี้มันบอกแค่ว่าจะใช้ถ้าจะลบ background เนี่ยก็ให้ใช้คำสั่ง fill rectangle แต่ตอนนี้มันไม่ได้แสดงไว้ในนี้ ข้างบนก็ไม่มี อาจจะอยู่ในตัวอย่างอื่นนะ ส่วนข้างล่างก็เป็นฟังก์ชัน show message x y ก็เมื่อกี้ที่ตรงนี้พวกนี้ มันก็เรียกฟังก์ชันขึ้นมา ฟังก์ชันตัวนี้มันก็แสดง message ข้อความข้อความนี้ message ในตำแหน่ง x y ที่มี font size เท่ากับ s z เนี่ย s z ก็คือใน font size x y ก็คือกำหนดตำแหน่ง เนี่ย message ก็คือ print นะก็เนี่ย มันจึงออกมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนตามโจทย์โจทย์มันบอกว่าเนี่ยตามข้างล่างเนี่ยโจทย์บอกว่าให้แก้โปรแกรมและลบส่วนอื่นที่ไม่ใช้แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุล ในประจำตัวของตัวเองไป เราจะแก้โปรแกรมนะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วโปรแกรมมันทำอะไรบ้าง เราจะใช้ฟอนต์อะไรอะ เอาฟอนต์อะไร อ่าลบฟอนต์อื่นที่ไม่ใช้ออกก่อนนะ ตัวนี้มันเล็กไปลบทิ้ง เอาที่มัน เอาไซส์กลางๆ อันอื่นไม่ได้ใช้ ลบทิ้ง อ่าก็เอาตัวเนี้ยมาแก้ ตำแหน่งนะเอาตำแหน่งนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปเนี่ยอ่า อ่าสมมติว่า อ่าชื่อผมนะ พิมพ์ชื่อเข้าไปอ่า บอกให้พิมพ์เลขประจำตัวด้วยอ่าสมมติว่าเลขประจำตัวนะ ก็ก๊อปนี้ แล้วไปวางแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไหม x y เนี่ย อันนี้ x อันนี้ y y ก็ต้องเพิ่มเข้าไปเอาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบอ่า แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอ่าสมมติว่าเป็นรหัส ประจำตัว อ่าประมาณนี้ อ่าสมมติว่าเซตแค่นี้ อ่าแล้วส่งไปดูดิว่ามันจะแสดงอะไรออกมา อ่าแสดงมาแล้วนะ เนี่ย แสดงชื่อแล้วก็ตัวเลข ถ้ามันยังติดดูรู้สึกว่ามันติดกันอยู่นะ ก็เพิ่ม ตำแหน่ง x ตำแหน่ง เออตำแหน่ง y เป็นเท่านี้ ตอนนี้ ได้หนึ่งข้อแล้วต่อไป เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะ เขาบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน ให้ดึงโปรแกรม เนี่ยตามนี้ เดี๋ยว example แล้วก็ เดี๋ยวอะไรวะ ทำไมดิมองไม่เห็น ไกด์ demo สี่แปดศูนย์สามสองศูนย์ ไกด์ demo สี่แปดศูนย์สามสองศูนย์ อ่าแล้วส่งไป ว่ามันจะขึ้นอะไร มันกำลังอัปโหลดนะ อ่ามาแล้ว อืม อ่า มันขึ้นกราฟิกออกมานะ แสดงว่าไอ้ตัวอย่างนี้เป็น ตัวอย่างการเขียนกราฟิก เนี่ยมันก็แสดงกราฟิกต่างๆออกมา อันนี้เราก็เขียนไอ้ บันทึกการทดลองไปมันขึ้นอะไรมาไหม ต่อไป ต่อไปให้แก้โปรแกรมจากข้างบนเนี่ยให้เหลือวงกลมหนึ่งวงกลมแล้วก็ สี่เหลี่ยมหนึ่งอัน แล้วก็สามเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งอัน แล้วก็ ให้แสดงอันละสองวินาทีสลับกันไปมา ทำได้ไหม อันนี้เราก็มาแก้โปรแกรม My my G กา G คือกราฟิกไหม L C D แล้วก็อันนี้เป็น library สำหรับกราฟิก Initial L C D นะ แล้วก็ set font อันนี้ก็จะมี buffer มี x y เดี๋ยวอันที่เราจะใช้ก็คือเขาบอกว่าวงกลมหนึ่งวงนะ มีที่มันเขียน circle อ่ะ อ๋อเนี่ย fill fill circle ตรงเนี้ยวงกลมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยวงกลมสีต่างๆมันก็เซตตามสีนะ I I ก็คือเป็นสีอ่ะ นะ อันนี้เซตสีอ๋อเซตสี I เนี่ยก็คือถ้าเป็นหนึ่งสีนี้สองสีนี้สามสีนี้ อันนี้เขาบอกว่าเอาวงเดียวพอ อันนี้มันโหลบเยอะ เราลบทิ้ง ลบออก เอาแค่นี้ วงกลมวงเดียว นี่ลบทิ้ง บอกมีวงกลมมีสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม fill เนี่ย fill rectangle ก็สี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ ไอ้ที่เหลือก็ลบทิ้งนะข้างบนไม่ได้ใช้ลบทิ้ง เอาเหลือประมาณนี้อ่า มีวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม หน่วงเวลา แล้วก็ ตอนนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันไม่มีในนี้ไม่มีฟังก์ชันนะมีแต่ลายลายดอลายเขียนเส้น อันนี้เราก็ต้องเขียนเส้น เขียนเส้น ก็เดี๋ยวเก็บดอลลาร์ไว้หนึ่งก่อนนอกนั้นไม่ได้ใช้ลบทิ้ง นะ ก็เอาตรงนี้มาใช้ดอลลาร์อันนี้เป็น x y ไหมเนี่ย x y แล้วก็เออมันจะมี x หนึ่ง y หนึ่งนะ x หนึ่ง y หนึ่ง ก็คืออันนี้ จุดแรกอันนี้ x สอง y สอง อันนี้จุดที่สอง เนี่ย ตอนนี้เราจะเขียนยังไงให้มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า อืม เนี่ยสามเหลี่ยมด้านเท่าเอา เอาเดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้ก่อนนะ เราเริ่มที่ประมาณ ร้อยห้าสิบดูดิ x ร้อยห้าสิบ y เอาสักยี่สิบ อ่าเอาสักห้าสิบอ่า เขียนลงไป อันนี้เอาดูร้อยห้าสิบก่อน แล้วก็อันนี้ y ไปที่ สองร้อยห้าสิบอ่าลองดู อ่าลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ อ่าลองส่งไปนะ สามเหลี่ยมเนี่ยสี่เหลี่ยมนะ อ่าเส้นตรง เดี๋ยวเอาที่ เอาที่สี่ร้อยอ่าสี่ร้อย สี่ร้อยวาดมาที่สามร้อย ส่วนตัวนี้มันเยอะไป เอาสองร้อยอ่าลองดู อ๋อ ได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราได้หนึ่งเส้นนะ มันต้องสามเส้นมันจึงจะได้สามเหลี่ยมไหม อ่าเมื่อกี้มันก็อ่า ตอนนี้มันเริ่มที่ จุดเริ่มต้นนี้มาตรงนี้ใช่ไหม มาที่นี้เราก็เปลี่ยนให้มันเท่ากับไอ้ตัวนี้ ก็คือสามร้อย กับสองร้อย เนี่ยจุดนี้มันก็ต้องเหมือนเส้นเหมือนกันนะ ห้าร้อย ห้าร้อย อ่าลองดูเส้นที่สอง ว่ามันจะพอได้ป่ะ อ๋อพอได้พอได้ อ่าต่อไปเส้นที่สาม ก็เอาจากเนี่ยห้าร้อยแต่มันจะเยอะไปหน่อยตกจอ ห้าร้อยไปที่สี่ร้อย แล้วก็ตรงนี้ห้าสิบ เนี่ยก็คือตัวนี้ต้องเหมือนกับตัวนี้ ตัวนี้ต้องเหมือนกับตัวนี้ เอาลองดูก่อนนะ อ๋อตกจอฮะ เดี๋ยวเราเลื่อนเข้ามาหน่อยนึง อันนี้เป็นสามร้อย สามร้อยอันนี้เป็นสองร้อย เดี๋ยว สามร้อย อันนี้ก็ลดลงเป็น สองร้อย สองร้อย อันนี้เป็นสี่ร้อย สี่ร้อย สามร้อย มันลดอย่างละร้อย อ๋อ อ๋อได้ได้ ตอนนี้จะเห็นว่ามันมันทับกันนะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ก่อนนะ เอาตัวเนี้ย clear screen นะ พอเราเขียนตัวหนึ่งได้ ก็ทำการ clear screen เขียนตัวหนึ่งก็ clear screen อ่าลองดู มันจะได้ ไม่ทับกัน อ่าเห็นไหมมันขึ้นมาทีละตัวแล้วเนี่ย อ่าโอเคใช้ได้ ก็ ตอนนี้ก็จดบันทึกไปได้ ได้อะไร เนี่ยตามนี้ อ่าหมดแล้ว